ค่ะถนน 304 นะคะ ตรงด้านหน้า ติดกับถนน 304 จะมีร้านขายข้าวแกงนะคะ มีตู้ ATM ค่ะ มาวังน้ำเขียวก็อย่าลืมแวะนะคะ รับประทานข้าวแกงที่ธรรมดาแต่ไม่ธรรมดาค่ะ ราคาไม่แพงนะคะ สะอาดห้องน้ำสะอาดบรรยากาศดีค่ะ ข้างในมีขนมของฝาก มีอาหารเป็นพวกสเต็กให้เลือกด้วยนะคะ บรรยากาศภายในร้านเจ๊แตงด้านหน้านะคะ ก็จะมีขนมของฝากแล้วก็ร้านกาแฟไอศครีมค่ะ แล้วก็ข้าวราดแกงนะคะ สะดวกสบายค่ะ อยู่ติดถนน จอดรถด้านหน้าได้เลยนะคะ NANA Channel สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ร้านเจ๊แตงวังน้ำเขียวค่ะ ด้านหน้าจะจำหน่ายข้าวราดแกงนะคะ ด้านหลังเนี่ยจะเป็นอาหารตามสั่ง มีทั้งสเต็ก มีทั้งส้มตำผัดหมี่โคราช บรรยากาศวิวทิวทัศน์สวยงามมากค่ะ ค่ะวันนี้เราติดตามท่านนายพลกดมาทานอาหารที่ร้านเจ๊แตงนะคะ วันนี้ท่านทานอะไรบ้างคะ
<coughs> ก็มี
อันนี้คืออะไรคะท่าน
น้ำพริกเห็ดครับ
น้ำพริกเห็ดเห็ดหอมใช่ไหมคะ
ครับ
กับผักต้มทานกับสเต็กโคขุน เนื้อสเต็กที่นี่เป็นไงบ้างคะสเต็กโคขุนค่ะ
นุ่มดีครับอร่อย
ค่ะ นุ่มไม่เหนียวนะคะ แล้วท่านก็ทานส้มตำด้วยนะคะ ค่ะ มีต้มยำไก่บ้าน ค่ะ อันนี้เป็นอาหารที่เราเลือกว่าไม่ทานข้าวราดแกงเมื่อวานท่านก็มาทานข้าวราดแกงที่ร้านเจ๊เตียงแห่งนี้ แต่วันนี้เปลี่ยนเป็นสเต็กค่ะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ บรรยากาศสวยงามให้มีอาหารให้เลือกรับประทานหลากหลายเมนูด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวราดแกง สเต็ก สปาเกตตี้ ผัดหมี่โคราช ที่สำคัญ อาหารหลักสิบ วิวหลักล้านค่ะ ที่เจ๊แตงแห่งนี้ นั่งสบายค่ะ ห้องน้ำสะอาด